รายงานผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคม เจ้าหน้าที่งบประมาณเทศบาลตำบลชมพู เข้าร่วมฝึกอบรม สัมมนา การเตรียมความพร้อมให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการจัดทำงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เทศบาลตำบลชัยสถาน วันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคม นายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองช่าง ดำเนินการซ่อมแซมถนน โดยใช้ยางแอสฟัลติก ณ บริเวณหน้าซอย สาม ตลาดบ้านท่าต้นกวาว ตามใบคำร้องของประชาชน ประมวลภาพ พิธีรับประกาศนียบัตร โรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลชมพู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอนันต์ฟองจันทร์ นายกเทศมนตรีเป็นประธานพิธี มอบประกาศนียบัตร ให้แก่ผู้จบการศึกษาโรงเรียนผู้สูงอายุ มีผู้ได้รับใบประกาศนียบัตรจำนวน สี่สิบสาม ท่าน ณ สำนักงานเทศบาลตำบลชมพู งบประมาณโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม นายอนันต์ฟองจันทร์ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพิจารณาแผนงาน โครงการกองทุนหลักประกันสุขภาพ ในระดับท้องถิ่น หรือพื้นที่เทศบาลตำบลชมพู ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลชมพู เจ้าหน้าที่กองช่าง ลงพื้นที่สำรวจถนน หมู่ที่สอง บ้านพญาชมพู เพื่อจัดเตรียมทำโครงการโครงสร้างพื้นฐาน โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก แยกซอยแปด และโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก และวางท่อระบายน้ำคอนซอยหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวต้มตุ๋น วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม นายอนันต์ฟองจันทร์ เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมกีฬาสี โรงเรียนอนุบาล และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลชมพู ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานอเนกประสงค์เทศบาลตำบลชมพู โดยกิจกรรมมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้รู้จักการมีน้ำใจเป็นนักกีฬา การรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย กฎระเบียบกติกา รวมถึงฝึกทักษะ ประมวลภาพ งานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย งานกู้ชีพกู้ภัย เทศบาลตำบลชมภู ที่ได้ให้บริการประชาชนในพื้นที่เทศบาลตลอดทั้งสัปดาห์นี้ เทศบาลตำบลชมภู เปิดให้บริการผ่านระบบ e-Service เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยขอรับบริการได้ ณ ห้องศูนย์บริการประชาชน ศูนย์บริการร่วมแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service ตารางการจัดเก็บสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย เทศบาลตำบลชมภู ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันอังคาร หมู่ที่หนึ่ง ถึงหมู่ที่สี่ วันเสาร์ หมู่ที่ห้า ถึงหมู่ที่เก้า และชุมชนต้นหาด จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกบ้าน ได้นำขยะมาวางณจุดทิ้ง ในคืนก่อนวันทำการจัดเก็บ เพื่อไม่ให้เกิดการตกค้างของขยะ เทศบาลตำบลชมพู ได้เพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์ สำหรับการติดตามรับชมกิจกรรมของเทศบาลตำบลชมภู โดยการพิมพ์ค้นหา เทศบาลตำบลชมภู ในช่อง TikTok ท่านสามารถกดติดตาม กดถูกใจ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้
ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของเทศบาลตำบลชมภูได้ที่ Facebook ไลน์ YouTube และรับฟังผ่านคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเป็นต้นไป และอีกหนึ่งช่องทาง ติดต่อได้ที่ห้องศูนย์บริการประชาชน One Stop Service ที่เทศบาลตำบลชมพูนะเจ้า